โอ้ยเดี๋ยวไปตามแม่หมอให้นะ
เร็วๆนะ
เออ ตั้งใจ เออ มิได้ ช้า เอย หมายจะรีบมุ่งหน้า เอยตามแม่หมอทำแย ใจเย็นๆนะแม่มึงนะผัวจะรีบไปเลยทีเดียวอย่าได้รอช้า
โอ้ โอ้ โอ้ย
ไป เดี๋ยวรีบไปแล้วรีบกลับเลย
รีบมานะ
อยู่ทางนี้ก็เตรียมเลยต้มน้ำต้มท่าไว้เลยเดี๋ยวจะได้ทำคลอดพี่จะรีบไปรีบกลับนะ
รีบไปรีบมานะพี่นะ
ทำใจดีๆใช่ไหมคุณเอ้ย คลานมาถึง ซึ่งยังที่ เอ่ยบ้านยายหมอ ไม่รังรอเดินตรง เอ่ยละมาถึงที่ แม่หมอ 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 อยู่หรือเปล่าเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้ว ไม่ได้ยินเสียงแว่วๆแล้ว แม่หมอจ้าแม่หมอจ้า เอ่ยลานมาหา มีเนื้อความจึงได้มา เอ่ยหาแม่หมอ
ยายหมอ อยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย แม่หมอ อยู่บ้านหรือเปล่า ดูหมอให้หมาหน่อย
เฮ้ยดูหมาให้หมอ
ฮะ อ๋อ ไม่กัดเหรอ
ไม่กัดอะไรเห็นแยกเขี้ยวอยู่นั่นนะ
อย่างเงี้ยนะ
โอ้ย ไม่เชื่อแล้วบ้านไหนบ้านนั้นแน่
ไม่กัดแล้ว
พอมาเรียกไม่กัดล็อกไม่กัดล็อกอย่างนั้นนะหันหลังควับเสียเป็นเรื่องเลย
อยู่
อ่ะ
ยายหมอแม่หมอจ๋า
ใครกันวะใครกันวะนี่มันร้องเรียกยายอยู่หน้าบ้านแล้วไม่ธุระประปรังอะไรล่ะ
ก็เนี่ยคุณแม่เขาเจ็บท้องคุณแม่นัทนิชาเนี่ยกับคุณแม่อะไรเนี่ย ยัง คุณแม่ศรีวันคุณแม่ศรีวันเขาเจ็บท้องเขาหวานให้หนูเนี่ยมาตามแม่หมอไปทำคลอดให้หน่อยเนี่ย
เจ็บท้องก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอที่มาหายายทำไมล่ะลูกเอ้ย
ก็ไปโรงพยาบาลนะมันเสียเวลามาตามยายไวกว่า
ปวดท้องยังไงล่ะลูก
ปวดท้องจะคลอดลูกไง
จะคลอดลูกโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาออกโรงพยาบาลกันนะลูกนะ
ปะโถ
เดี๋ยวเนี่ยเขาจะว่าเอาเนี่ยคนแถวเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาออกโรงพยาบาลจะมาตามหมอตำแยกันยังไงเล่า
ก็เนี่ยเขาที่บ้านแม่เนี่ยเขาอยากทำแบบโบราณโบราณ
อ๋ออีหนูนี่รู้จริงนะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับท่านสาธุชนครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังมา
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้างานไหนทำขวัญนาคเนี่ยอย่าไปออกโรงพยาบาลนะ
อืม
ให้ออกหมอตำแยเขามีกุศโลบายแม่เขาบอกว่าสมัยเก่าก่อนเนี่ยครูบาผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์พรภิรมย์นะ
ค่ะ
บัวตูมบัวบานนะ
ค่ะ
ท่านนี้คุณอาจารย์บอกเลยว่าให้ออกหมอตำแยอย่าไปออกโรงพยาบาลอย่าไปตามใจเจ้าภาพ
ค่ะ
เพราะว่า อะไรรู้ไหมครับ
ยังไง
ออกโรงพยาบาลนะเราไม่รู้เขาเอารกลูกเรานะไปทิ้งที่ไหน
นั่นจริง
แต่ออกหมอตำแยเนี่ยต้องถามคุณยายดู
ค่ะ
รกของลูกเนี่ยเขาจะไปฝังไว้หลังบ้านเรานี่แหละคราวนี้เวลาลูกได้เติบโตขึ้นมาเนี่ยไม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่
ค่ะ ค่ะ
ยังไงยังไงก็ต้องกลับมาดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าชรา
ค่ะ
โบราณก็จึงได้บอกว่าถ้าตั้งบายศรีและทำคลอดเนี่ยให้ทำคลอดแบบหมอตำแยแล้วตัดสายรก
ตัดสายรก
แล้วก็เอาไปฝังไว้หลังบ้านเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ก็เลยทำแบบโบราณเนี่ยเดี๋ยวจะตัดสายรกแล้วก็ไปฝังไว้หลังบ้าน
ค่ะ
ยามที่เจ้านาคเนี่ยมีงานมีการทำร่ำรวย
ค่ะ
มีครอบครัวแล้วก็จะได้ไม่ลืมพ่อแม่ยามแก่เฒ่าชรา
ไม่ลืมพ่อลืมแม่ค่ะ
อีหนูโรจีว่ะเอ้ยเดี๋ยวเตรียมยุกเตรียมยาก่อนนะลูกนะเอารถอะไรมาล่ะลูกเอ้ย
ขับมอเตอร์ไซค์มาเลยยาย
ตายห่าแล้วกูนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นถ้าด้วยเสีย
อ้าวให้เลือก
ไอ้จงกระเบนมันจะไปผ่านนะลูกกันล้อกันนะอีหนูนะ
อ่ะงั้นยายเลือกมาเลยยายจะไปมอเตอร์ไซค์หรือยายจะนั่งม้าไป
โอ้โห ตายห่าแล้วกูก็บังลมเคลื่อนถ้ามังสนั่งมานะฮะ
พับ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 นี่แหละนะ
โอ้โหแค่มอเตอร์ไซค์ก็ร้อนไปไหวแล้ว
ฉันหาได้แค่นี้แหละมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
เหรอ
เดี๋ยวเพราะว่าไม่มีตังค์เติมมันรถใหญ่
มีชายายมาจานแกง ยายวัยรุ่นไหว
เหนื่อยเลยนะไหวไหมล่ะ
มาจัดแจงยายแต่งตัว ไปทำคลอดอย่าได้กลัว ถึงยายจะเหนื่อยไปไปอีหนูไป
ไปยายไป ต้องรีบแล้ว
ไป ขับเบาๆนะลูก
ฉันก็รีบปะเตี้ย
ไม่ไหววะช่วงนี้มันโยกเยกท้องไส้ไม่ค่อยดี ค่อยๆขับนี่ลูกเอ้ย
อ๋อรีบยายรีบ
ไม่เบาเลยนะหลุมหลุมเลยมึงหลบหลุมบางทีลูกเอ้ย
ไม่มีถนนไม่มีหลุม เป็นไงยายลมเย็นดีไหมเล่า
หัวใจจะวาย ถึงแล้วยังเรา
ถึงแล้ว
โอ้โห
เป็นไงเสียงเบรกเป็นไง
ไฟยายมาทำเยละแกงามเงอ กินมากูจะทำคลอดไหวไหมเนี่ย
ไหวเจ้
แก่ไปหรือเปล่าวะเนี่ย
ไหวเจ้
ไฟยายหมอทำแย่ละแกงามเงอ กินหมากปากเลอะ ละหน้าเลื่อมใส เห็นแม่แกคลางกันก็อยู่กลางบ้าน เห็นแม่แกคลางกันก็อยู่กลางบ้านยายหมอก็รีบรนรานละขึ้นบันได หยิบเอาขาหมากูนึกว่าดุ้นฟืน
ยาย
จะกัดกูตาย
หมาไม่ใช่ฟืน
มันรีบบอกไอ้ทิศละเฮ้ยมึงตื่นแล้วลุกมาจุดไฟ จริงใช่ไหมเล่า
เนี่ยดูดีๆว่ามันดุ้นฟืนหรือขาหมา
การจะเป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูแต่ถ้าจะเป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูเรื่องนี้เขารู้นะกันทั่วไป จะให้คลอดคล่องก็ต้องบูชา
ยังไงล่ะ
ถ้าจะให้คลอดคล่องก็ต้องบูชารีบยกพานมาแล้วเอากำนนใส่ ตรงไหนไม่ใส่กำนนนี่ไม่เป็นไรตอนทำคลอดนี่ต้องมีกำนนนะ
ต้องมีกำหนดใช่ไหม
ต้องมีกำนนเนี่ย คุณยาย ไม่ได้เดี๋ยวมันคลอดไม่ได้ ต้องมีกำนน
นั่นน่ะสิเดี๋ยวผิดครูบาอาจารย์นะ
ไม่แพงแล้วสักกี่ผ้าตังก็ทำให้แล้ว
นั่นเจียว อยู่ฮะ
แบงค์20ยายอย่าหยิบมา
อะไรอ่ะ
แบงค์20ก็ยายอย่าหยิบมาแบงค์ร้อยดีกว่าละสีมันสดใส
เนี่ย
<laughs> มาแล้วยายมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้ว
เอาเงินใส่พานกันมาให้ดิบดี
ขอบคุณค่ะ ไม่ยกไม่ยก
แล้วเอาเงินใส่พานกันมาให้ดิบดีแล้วเอาลีจินซี่ละเขามาวางไว้
<laughs>
ฮะ
ยาย
ทำไมเล่า
เอารีเจนซี่เลยเหรอ
เอายุคไหนแล้วแม่คุณเอ้ย
อ๋อพศ67แล้วเนาะ
จะไปกิน35อยู่ไง
เนี่ยเอาลีนะ
เอามันต้องให้ไวมันทันสมัยอ่ะเนี่ย
มัน ต้องนิ่มๆเข้าไว้นะ
ฉันจะบูชาแล้วครูอาจารย์ฉันจะบูชาแล้วครูอาจารย์ประเดี๋ยวจะทำการละคลอดลูกให้ คาถาน้ำมนต์ละคนโบราณ คาถาน้ำมนต์ละคนโบราณขององคุลีมานนี่ฉันก็จำได้ ยะโพโมผุพระพุทธละหลุดละทาถอนยะขอให้พรออกมาเร็วไว เสร็จแล้วทุกสิ่งจะสมดังใจ แม่จะได้คลอดง่ายนะแม่คุณ จึงหยิบขัน ขึ้นตักน้ำ ไงหมอ จะทำ น้ำมนต์ แล้วตั้งนะโม ขึ้นสามหน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วตั้ง นะโม ขึ้นสามหน ขึ้นบทต้น ยะโตหัง พอจบบท ที่หมอเสก พอจบบท ที่หมอเสก แม่ของเด็ก ปวดเสียว ว่าดื่มน้ำมนต์ หนเดียว ความปวดเสียว แม่ก็สั่ง ด้วยเดชะ พระอาคม ด้วยเดชะ พระอาคม รวมกับลมมัชวาน ว่าบุตรนี่คลาน เคลื่อนคลาด เพราะมีอำนาจมนต์คลัง พอได้กำหนด ขึ้นหมดทุกข์ จึงได้คลอดลูก ของนาง
โอ้
ติปิโสเสเสอิเสเสพุทธนามิเมนาพุทธังโสอิโสสังพุทธพุทธินโมพุทธายะนะมาปัทถจะปะกตาสาธุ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  พอได้เลิกงามยามปลอดเจ้าก็คลอดออกมาเป็นชายงามโสภา ฝ่ายหมอ แกก็ไม่อยู่ช้า จัดแจงตัดสายรก เอาผ้า ห่อไว้ไม่ให้หก เอาสายรกเข้าไปฝัง ที่หลังเรือน เรา แล้วก็เอาเจ้า ใส่อ่างอาบน้ำขัดสีชวีวันให้ผุดพองเอาแป้งขมิ้นดินสอพองแล้วเข้าชโลม ทาน แล้วก็เอาเจ้า ใส่กระโดงร่อน ลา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  ปาก ไอ้หมอ แกก็เอ่ยขึ้นว่า3 วันละเป็นลูกผี4 วันก็มาเป็นลูกคน ร่อนร่อนยนยน แม่นามนใครรับได้ก็มารับเอาไป ฝ่ายปู่ย่าตายายนั้นไซ ก็เข้ามาประคับประคองรับมารานเขาไว้แล้วก็เอ่ยขึ้นว่า ลูกของข้านี่เองนะ จะรับเลี้ยงไว้ในเรือนเหย้าเฝ้าเรือนตา แล้วก็เอาเจ้า ใส่เปล แล้วเฮโอ ย ละชา นอน เสียเถิด